สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับ วันนี้ปอนขออนุญาตพาคุณผู้ชมกลับเข้ามาในโคราชครับสำหรับท่านที่นะครับ มีแผนจะย้ายมาทำงานในส่วนของโซนแถวๆตลาดนัดเซฟวันนะครับ หรือมีลูกๆจะมาเรียนต่อที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้นะ และหากท่านกำลังมองหานะครับที่อยู่อาศัยสักแห่งหนึ่งนะครับ แบบไม่อยากเช่าอ่ะนะฮะ แต่ก็ไม่ได้อยากได้บ้านนะครับ ผมอยากได้เป็นแบบทาวน์เฮาส์ราคาไม่แรงราคาเบาๆอ่ะนะครับ และถ้าลูกๆเรียนจบหรือจะย้ายงานก็ปล่อยต่อได้ง่าย ๆ ครับ วันนี้นะครับพิเศษเลยปอนมีทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่งครับ ได้รับการรีโนเวทใหม่ทั้งหลังครับผม สวยงามแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ จับต้องได้ง่าย ๆ และที่สำคัญนะครับทำเลพิกัดของเขาอยู่ในโซนใกล้ๆกันกับตลาดนัดเซฟวันแห่งนี้ครับนะของเขาจะอยู่เยื้องๆกันกับตลาดนัดนะครับเลี้ยวไปซอยด้านหน้าเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามปอนไปชมพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมบอกได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นสภาพภายในนะครับทำเลพิกัดราคา แล้วก็โซนนิ่งแถวนี้นะครับ ค่อนข้างน่าอยู่น่าอาศัยครับ
จากถนนมิตรภาพจุดนี้คุณผู้ชม จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองโคราชนะครับ อีกเพียง 6 กิโลเมตรก็ถึงเดอะมอลล์โคราชครับ ส่วนในส่วนของตลาดนัดเซฟวันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆครับ เพราะฉะนั้นทาวน์เฮาส์แห่งนี้นะครับให้เข้าซอยซ้ายมือตรงนี้ครับ จุดสังเกตก็คือข้างๆของโชว์รูมโตโยต้านั่นเองครับ จากมิตรภาพนะครับเรามุ่งหน้ามาก็จะเห็นถนนเลียบนครนะครับ มุมนี้จะเป็นในส่วนของต่อหม้อรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งใกล้จุดสิ้นสุดสถานีสุดท้ายในโคราชแล้วครับ ให้ข้ามทางรถไฟนี้ไปนะคุณผู้ชม จุดสังเกตก็คือในส่วนของตึกสีเหลืองๆนะครับ มีรูปขนมเค้กอย่างนี้ให้ตรงไปเลยครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับจะมีอู่ชัยเจริญนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปในทาวน์เฮาส์ของเราเลยครับ ต้องบอกว่าถนนเส้นนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีความแคบแต่อย่างใดครับนะ เป็นถนน2เลนสวนกันได้ปกติครับทาวน์เฮาส์ของเราอยู่ขวามือนี่เองครับ เป็นห้องที่2นะ เรามาอยู่กันบริเวณด้านหน้าแล้วครับคุณผู้ชม เป็นทาวน์เฮาส์ที่เรารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยครับ มุมนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นทิศตะวันออกครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า ทาวน์เฮาส์ของเราหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ เป็นทิศที่ไม่ได้รับการปะทะจากแดดโดยตรงนะครับ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย มาดูกันครับนะ บริเวณหน้าก็จะเป็นรั้วนะครับ ประตูเหล็กอย่างนี้นะครับผม แล้วก็คุณเจ้าของนะครับก็แถมในส่วนของตู้ไปรษณีย์แล้วก็ออดนะครับสำหรับพี่ๆ Delivery นะครับ เวลามาส่งของก็กดนะครับ หาคนในบ้านได้เลย บริเวณนี้กระเบื้องได้รับการเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นโทนสีที่สามารถรองรับงานหนักงานเบาในการจอดรถหรือใช้กิจกรรมหน้าบ้านได้ครับ ส่วนหลังคาตรงนี้นะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนอย่างดีครับ คุณผู้ชม รวมไปถึงในส่วนของการกั้นนะครับสองฝั่งจะเป็นในส่วนของไม้เชอร่านะครับ แล้วก็มีการเว้นระยะไว้ให้ด้วยสำหรับอากาศนะครับ จะได้ถ่ายเทได้อย่างสะดวกเลยครับถูกคิดไว้ให้หมดแล้วครับ คุณผู้ชม แท้งในส่วนนี้นะครับ เป็นแท้ง 1,000 ลิตรไปเลยครับ พร้อมปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับ ซึ่งต้องมีกันอยู่แล้วนะครับชีวิตในเมืองนะครับ ประตูจะเป็นประตูในส่วนของกระจกนะครับ สีเขียวแล้วก็มีมุ้งลวดไว้ให้ด้วยนะครับ เป็นประตูสไลด์ รวมไปถึงสวิตช์ไฟนะครับ สะดวกมากๆ แล้วก็ใช้เปิดปิดทั้งภายในและภายนอกหน้าบ้านนั่นเองนะครับ แล้วก็สูงพอสมควรห่างจากมือเด็กแน่นอนครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าในส่วนของการจอดรถนะครับ สามารถจอดรถปิกอัพได้กว้างๆเลย และมอเตอร์ไซค์ได้ด้วยครับ แม้กระทั่งถ้าคุณผู้ชมมีรถหลายคันนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ด้านนอกเขาก็จะมีที่ดินให้สำหรับเช่าจอดรถได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นซอยนี้นะครับ ก็ค่อนข้างน่าอยู่ตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ คุณผู้ชม บอกได้คำเดียวว่าเป็นซอยที่น่าพักน่าอาศัยครับ กลับเข้ามาในตัวบ้านครับ เริ่มจาก พื้นกระเบื้องนะครับ เป็นพื้นกระเบื้องที่เปลี่ยนใหม่แล้วก็ดูแลยาแนวให้เรียบร้อยครับ เป็นพื้นกระเบื้องสีครีมนะครับ สวยสะอาดตาเลยทีเดียว ภายในนะครับทาด้วยสีขาวโล่งนะครับ เป็นสีเบจกลางๆนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าในส่วนของ บริเวณภายในนะครับ เราสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์มาวางไว้ได้เลย มุมนี้จะเป็นในส่วนของมุม เบรกเกอร์นะครับ ซึ่งแยกการใช้งานระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนชัดเจน ส่วนสายไฟนะครับ ได้รับการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดและเป็นสายไฟลอยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ เมื่อเวลาสายไฟเสียหรือมีอาการรั่วขึ้นมาสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เป็นจุดๆแบบง่ายดายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้นั่นเองนะครับ และภายในนะครับ ถัดเข้ามาในมุมนี้ก็จะเป็นมุมใต้ห้องน้ำนะครับ ในส่วนของชั้น 2ได้รับการดูแลแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ เดินท่อใหม่ทั้งหมดรวมไปถึงมีช่อง service ให้ด้วยครับ ถัดมานะครับห้องน้ำในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใต้ บันไดนั่นเอง ได้รับการเปลี่ยนกระเบื้องใหม่ทั้งหมดครับ แล้วก็มีฝักบัวอาบน้ำไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ คุณผู้ชม ซึ่งก็สามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับ ถัดมา เดี๋ยวปอนพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของครัวเลยครับ ต้องบอกว่าประตูตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับ กว้างเป็นแยกส่วนได้นะครับ สวิตช์ไฟมีให้ครบครันนะครับ คุณเจ้าของคิดมาแล้วนะครับ ถ้าในกรณีไฟไม่พอก็ใส่ในส่วนของหลังคาโปร่งแสงไว้ให้ 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งให้แสงสว่างได้พอสมควรนะครับ และในมุมนี้นะครับเป็นมุมของเคาน์เตอร์นั่นเองนะมีการกุกระเบื้องไว้ให้สีขาวสะอาดตาเลยทีเดียว รวมไปถึงท่อพักน้ำนะครับ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ก็ maintenance ได้เลยนะครับ และในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับเป็นเคาน์เตอร์ built-in ยาวให้เลยนะครับ และคุณเจ้าของเขาแถมเตาแก๊สอินฟราเรดนะครับของ Starwell ใหม่เอี่ยมไว้ให้ด้วยครับนะซึ่งยังจะขาดอยู่แต่ถังแก๊สนะครับสามารถนำมาได้เลยครับ และอ่างซิงค์นะครับ ตรงนี้เป็นอ่างซิงค์สเตนเลส 304 ของยี่ห้อเทก้าครับคุณผู้ชมก็ ทนทานนะครับใช้งานกันยาวๆเลยนะครับนี่เป็นภาพโดยรวมของห้องครัวซึ่งมีขนาดใหญ่คุณผู้ชมสามารถตั้งโต๊ะทานข้าวในนี้ได้เลยครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่ชอบในส่วนของกลิ่นหรือเสียงที่จะไปรบกวนภายในบ้านก็ตรงนี้กั้นเพิ่มเติมได้ครับนะสามารถกั้นส่วนในส่วนของห้องกระจกก็ได้หรือใส่ม่านพลาสติกก็ได้ครับเพราะฉะนั้นในส่วนของห้องครัวนะครับตอบโจทย์แล้วก็จบเลยครับนะสะอาดตาเลยทีเดียวถัดมาครับทุกท่านครับเดี๋ยวปอนพาทุกท่านขึ้นไปชั้น2ต่อเลยครับนะเริ่มจากบันไดนะครับเท่าที่สังเกตนะครับลูกตั้งลูกนอนค่อนข้างกว้างนะครับ เหยียบนี่ถือว่าใหญ่เกินเท้าเราแน่นอนครับแล้วก็มีความกว้างของบันไดสามารถนำเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆนะครับขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะครับรวมไปถึงความโปร่งของชั้นเพดานตรงนี้นะครับมันทำให้ดูบ้านดูกว้างดูโล่งมากขึ้นและขอบบันไดตรงนี้ก็สามารถวางของตกแต่งได้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับแล้วก็ราวนะครับราวก็เป็นอย่างเรียบง่ายนะครับสะอาดตาเลยทีเดียว ในส่วนของกระเบื้องของบันไดก็จะเป็นมีใส่ลายเข้าไปด้วยนะครับซึ่งก็จะแตกต่างกับกระเบื้องของพื้นบ้านนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นกระเบื้องชั้น2ก็จะเป็นสีธีมเดียวกันกับชั้นล่างเลยทำให้ไม่หลอกตาแล้วก็กลมกลืนนะครับดูเท่เรียบหรูครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องนอนนะครับฝั่งด้านหลังของตัวบ้านนะฮะเป็นห้องนอนที่มีขนาดกว้างใหญ่พอสมควรครับแล้วก็จะมีในส่วนของหน้าต่างนะครับอลูมิเนียมสไลด์ด้วยกระจกนะครับเป็นสีธรรมดานะครับผมมีมุ้งลวดให้ด้วยเพื่อสำหรับเปิดรองรับอากาศถ่ายเทบริเวณด้านหลังนี้จะเป็นในส่วนของโรงเรียนศรีสารเริงนั่นเองครับเป็นวิวตรงนี้อาจจะมีต้นไม้ขึ้นรกบ้างครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับวันข้างหน้าสามารถเคลียร์ลิงได้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นห้องนอนตรงนี้นะครับมีความเงียบสงบส่วนตัวเหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆครับในส่วนของเบเกอร์นะครับหรือตู้ control ไฟ ตรงนี้ก็แยกส่วนจากชั้นล่างชัดเจนครับนะเอาไว้บริเวณมุมของห้องนอนห้องด้านหน้าตรงนี้นั่นเองครับในส่วนของห้องนอนนะครับหน้าบ้านห้องนี้จะมีความกว้างกว่าห้องหลังเล็กน้อยครับทุกท่าน สวยสะอาดตาเช่นกันนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มีพรมสวยๆมาปูได้เลยปอนเดินมาที่ระเบียงครั้งแรกสังเกตได้เลยครับว่าระเบียงค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้เราไม่แออัดนะครับไม่อึดอัดแล้วก็เราสามารถจะมาทำมุมสุดชิคนะครับตกแต่งอะไรเพิ่มเติมได้ในมุมนี้ได้เลยนะตรงนี้ มีเฉพาะในบ้านที่มีโครงสร้างที่นานแล้วนะครับเรียนตามตรงนะ สำหรับแวดล้อมโซนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเงียบอยู่ใครอยู่มันแล้วก็มีความส่วนตัวครับเหมาะสำหรับพักผ่อนนะครับทำงานหรือเรียนหนังสือ และเนื่องจากเขาเป็นทำเลที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ตัวทาวน์เฮาส์ที่ได้รับการรีโนเวทเองเนี่ย สภาพแบบนี้สภาพใหม่ๆสวยๆอย่างนี้หายากครับเพราะฉะนั้นนานๆทีจะมีอย่างนี้เข้ามานะครับรวมไปถึงวันข้างหน้านะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางรถไฟความเร็วสูงซึ่งก็จะมีวิ่งให้เห็นเป็นวิวอย่างนี้สม่ำเสมอครับซึ่งเสียงก็จะไม่ดังนะครับแล้วก็มูลค่าของเขาหรือศักยภาพของเขาก็จะโตขึ้นส่วนตัวบ้านเองครับทุกท่านต้องบอกได้เลยครับว่าคุณเจ้าของแจ้งให้ทราบว่าไม่ได้มีประวัติเสียแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มีใครเสียชีวิตนะ สาเหตุที่ขายก็เพราะว่าต้องย้ายไปดูแลคุณพ่อใกล้ๆนะครับคุณพ่อก็ค่อนข้างอายุมากแล้วหลังนี้ก็เลยไม่ได้ใช้งานครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้อยากปล่อยเช่าด้วยนั่นเอง ซึ่งความน่ารักของคุณเจ้าของนะครับเขาก็อยากส่งต่อความ น่าอยู่นะครับโดยการรีโนเวทให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชม คุณเจ้าของเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าบ้านที่รีโนเวทถัดไปของเรา 3-4 หลังตรงนี้เขาขายไปแล้ว2 ล้านครับ นะส่วนหลังนี้นะครับตกแต่งไปก็ไม่ใช่น้อยนะครับน่าอยู่น่าอาศัยแบบนี้เพียงแต่คุณเจ้าของเขาอยากให้มีการซื้อขายแบบคล่องๆนะครับเขาเลยเปิดราคาไม่แรงอย่างที่เรียนให้ทราบครับ หลังนี้ปอนขออนุญาตนำเสนอนะครับราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทครับแล้วก็ปอนและทีมงานนะครับยินดีที่จะพาคุณผู้ชมนะครับยื่นกู้นะครับขอสินเชื่อได้ด้วยทุกแบงค์นั่นเองครับ เดี๋ยวปอนพาคุณผู้ชมนะครับไป ชมสิ่งแวดล้อมของตลาดเซฟวันยามค่ำคืนนะครับว่าน่าอยู่น่าอาศัยแค่ไหนครับแต่ในส่วนของตลาดนัดเซฟวันโซนนี้นะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทาวน์เฮาส์หลังนี้เชื่อว่าหลายๆท่านรู้จักดีครับเป็นตลาดนัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับโซนนี้จะเป็นโซนที่มีความคึกคักนะครับมีของกินของใช้มากมายรวมไปถึงความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแหล่งจ้างงานหรือที่ค้าที่ขายนะครับมีครบครันมากๆครับนี่ยังไม่รวมถึงมอเตอร์เวย์ที่กำลังจะเปิดให้บริการอยู่ในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็รถไฟความเร็วสูงที่คุณผู้ชมเห็นที่กำลังก่อสร้างกันอยู่ครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับถ้าทุกอย่างครบครันแล้วโคราชจะมีความเจริญเติบโตอีกมากครับ ต้องบอกว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ตอบโจทย์อย่างยิ่งครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับนัดหมายปอนเข้ามาชมได้เลยครับแล้วเราพบกันที่นี่ครับ